พามาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นคดีอาชญากรรมนะครับเมื่อวานเกิดขึ้นคือไม่ควรจะเกิด คือทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขานำตัวผู้ต้องหาคือนายสรธร ณ สงขลาอายุสามสิบสี่ปีเป็นบุตรของคุณประจักษ์ชัยอดีตผู้สมัครสสบัญชีรายชื่อปาร์ตี้ลิสต์ประชาธิปัตย์ ไปขออำนาจศาลฝากขังที่ศาลอาญารัชดาภิเษกเป็นกองขอฝากขังครั้งแรก ก็ระหว่างที่ควบคุมตัวผู้ต้องหา เพื่อไปฝากขังใต้ถุนศาลคือเวลาใครไปศาลก็จะทราบนะครับใต้ถุนศาลจะมีห้อง ควบคุมตัวเขาก็จะมาฝากขังขังกันตรงนี้รอศาลสั่งเนี่ยนะฮะ ระหว่างนี้เองเนี่ยตัวผู้ต้องหาก็เอาผ้าขนหนูคลุมหน้า สื่อมวลชนก็ตามไปทำข่าวปกติอยู่แล้วทุกฉบับเนี่ยนะครับทั้งทีวีวิทยุโทรทัศน์ก็ไปหมด ระหว่างที่ตัวผู้ต้องหาเนี่ยถูกพาจากรถ ไปใต้ถุนศาลก็ปรากฏว่าไปเจอสื่อมวลชนมารอถ่ายภาพเยอะคือเขาพยายามปกปิดใบหน้า แต่สื่อมวลชนก็ถ่ายอยู่ เขาก็เลยตะโกนด่าสื่อมวลชนด้วยถ้อยคำหยาบคาย และวินาทีนั้นเองเนี่ยครับ ผู้ต้องหาคือนายสรธรเนี่ย ก็วิ่งเข้ามากระโดดถีบช่างภาพของหนังสือพิมพ์เดลินิวส์คือคุณฐานิตสมิตานนท์อายุห้าสิบหกปีเป็นช่างภาพอาวุโสนะฮะกล้องแตกเลยฮะ
เนี่ยท่านนี้เลย กล้องก็เสียหายหมดเลยอืมเนี่ยเสียหายหมดเลย
คือเลนเลนบิด กระจกร้าวกล้องแตกตัวเองเนี่ยล้มทั้งยืนนะฮะ ถูกถีบลงไปที่ยอดอกบาดเจ็บ แล้วก็ยังไม่พอจะเข้าไปเหมือนกับทำร้ายซ้ำ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยล็อกตัวออกมา คุณฐานิตซึ่งถูกทำร้ายเนี่ยเจ็บที่หัวไหล่แผ่นหลังข้อศอกซ้ายหัวเข่าข้อเท้ามีแผลและหน้าอก อาการบวมช้ำ กล้องถ่ายรูปก็เสียหายทาง ตำรวจก็บอกว่าให้ไปตรวจร่างกาย เพื่อแจ้งความดำเนินคดีอาญาด้วย ทางร้อยตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์ ก็มาจากสน.พหลโยธิน ก็บอกครับว่าก่อนเกิดเหตุตัวเองมายืนรอ คือถ่ายภาพข่าวการฝากขังนายสรธรระหว่างนั้นเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวผู้ต้องหามา ก็เดินตามมาที่ฟุตบาทในนี้ตำรวจเขาเล่าพร้อมกับตัวผู้เสียหายเนี่ยนะครับก็ ก็มาเล่าให้ตำรวจฟังด้วยเนี่ยนะครับเขาบอกว่าหลังจากนั้นผู้ต้องหาซึ่งถูกใส่กุญแจมือพยายามจะยกมือปิดบังใบหน้า ตนจึงตรงเข้าไปถ่ายภาพปรากฏว่าผู้ต้องหาตะโกนด่าทอใช้เท้าถีบอย่างแรงจนล้มลงกล้องอีกตัวที่สะพายกระแทกกับพื้นเสียหาย ก็ตัวเองได้รับบาดเจ็บที่ข้อศอกมีแผลถลอกเลือดไหลสองแห่งก็เจ็บยอกทั้งตัวก็ต้องแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายและทำให้เสียทรัพย์ ตัวของผู้สื่อข่าวก็บอกผมไม่คิดว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นในศาลทำงานมาหลายปีไม่เคยเจอ ไปเจอแบบนี้ทีนี้ต้องระวังนะคือ การทำแบบนี้เนี่ย ถ้าคุณผู้ชมจำได้เนี่ยมันจะมีคดีคล้ายๆอย่างนี้เนี่ยเขาถือเป็นการละเมิดอำนาจศาลหรือเปล่า ในพื้นที่ที่อยู่ในเขตอำนาจศาลนะฮะ ในตึกอำนาจศาลข้างใต้ก็เป็นห้องฝากขัง แล้วไปทำแบบนี้เนี่ยอาจจะโดนสองเด้งนะฮะ คือหนึ่งคดีคดีทำร้ายร่างกายสองอยู่ในพื้นที่อำนาจศาลศาลสั่งจำคุกได้เลยฮะ ก็ถือว่าเป็นละเมิดอำนาจศาล นี่ต้องระวังนะฮะพื้นที่ศาลเนี่ยไปล้อเล่นไม่ได้ นี่เป็นคดีหนึ่งที่วันนี้หนังสือพิมพ์ลงให้ดูนั่นหนึ่ง
ใช่